มาดูกันนะครับไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย
อ้าว โยนยังไงครับไปได้สีหน้าเลยนี่ครับโอ้สุดเด่นนะครับทีนี้ครับโอ้หมายเลขสิบจริงด้วยครับ
จับด้วย
อ้า ว
ไม่รู้
ลูกนี้ครับเอาครับโอ้โห
และทั้งสองทีมนะครับใครแพ้ก็เดินทางกลับไกลหน่อยนะทั้งน่านทั้งโคราชนะครับ
เอาเลยลูกนี้ครับโอ้เป็นไงบ้างครับลูกนี้ยังไม่ เอา
ผ่าน
เอออ้าว
ผ่านเอา
อ้าว อ้าวอะไรเกิดขึ้นครับอะไรครับ
อะไรอะไร
นี่ครับเสียลูกโทษโอ้โห
กรรมการว่าไงครับธงว่าไงเล่นเร็ว
เอาเลยเลยเรียบร้อยครับเสียลูกโทษโอ้น่าดูแล้วเลยนะครับ
โอ้
และเป็นเทสแล้วครับ ผลการแข่งขันก็
จบลงไปที่
ลากเป็นสิบเจ็ด
เวลา
ธนาพรนีวงศา หมายเลขเก้าพัชรีปะมาคเต หมายเลขสิบสามไพลินวงคำพาหมายเลขสิบสี่มายุราม่วงรอด หมายเลขหกรุ่งนภาผู้จัดการทีม อาจารย์สุรวาททองบุตรผู้ฝึกสอนอาจารย์สุริยาสมาน นะครับ
และนักกายภาพนางสาวคณิสราวรกิจสิริกุลครับมาดูเกมในคู่นี้ครับ
ครับตอนนี้ปทุมรุกเข้าไปนะครับ
มา ครับ
ไปถึง แดนของ มหาสารคามครับมหาสารคาม tackle ลงไปแล้วก็ลูกนี้ knock on นะครับผู้ตัดสินส่ายมือแล้วนะครับดูการได้เปรียบของทีมจังหวัดมหาสารคามอยู่ครับมหาสารคามตอนนี้อยู่ในเสื้อสีแดงกางเกงดำครับเสื้อแดง เห็นได้แล้วโอ้โห ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับ
ครับลุ้นไปคอแห้งแหบแห้งไปอ่าต้องดื่มน้ำบ่อยๆครับ
เอาแล้วครับไปแล้วครับปทุมปทุมสร้างกลุ่มโบขึ้นมาครับ ดันไปข้างหน้าแล้วก็ลบล่างเป็นกลุ่มรับครับ ปทุมยังได้อยู่นะครับลูกนี้ จ่ายออกมาครับโอ้ลูกนี้เป็นไงครับน็อกออนเสียดายจริงๆลูกนี้ครับต่ำไป